สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงสู่หม่องสู่บ่อนสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวโบว์.ชาแนล ออกนานำสาวโบเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ บรรยากาศ ลงไปเล่นน้ำผู้เดียวซะบ่ น้ำพามามากลัดทางอีก ได้โง่งได้โง่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย อวยออกนาสาวโบทางผู้น้ำมันหลาย โอ้ เขาเจ้าอันนี้ เขาเจ้าหมุนเปิดอันนี้ เปิดให้น้ำออก ได้บ่ บ่ได้ บ่มีปลาบ่
ได้น้อยเดียว
โอ้ ได้ โอ้ งามเนาะ ปลา มันบ่มีปลาขึ้นบ่ขึ้นบ่ในหั้นเด้สะ
จักแล้ว
ในมุมอันนั้นน่ะเด้
บ่ได้ไปแล้ว
เออ จะสิเมือแหละ ไปเมือ 12 โมงแล้ว มันฮ้อน น้ำเพราะว่ามากเนาะ โอ้ย โย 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 สิบ่ได้ออกนาเด้อบาดนี้ สิได้เอากันในอันนี้แหละ พะลาดบ่หินแห่บ่ ฝนตกเหนือบ่จ้ะพี่น้องเอ้ย ฟ้าฮ้องตึมๆ เมื่อคืน สงสัยฝนตกเหนือ แต่ทางบ้านเฮานี่บ่ได้ตก ทางน้ำห้วยหมาก อ๋อ นี่พี่น้อง แล้วแหละ แอมก็แล้วแหละ ไม้ตอก เสียงไฟอันไว้ช็อตงัวพี่น้อง นี่เป็นเสาเก่า ไปพี่น้องขึ้นไปเบิ่งเทิงเฮือนบาด เทิงเถียง เสาก็เป็นเสาไม้จิกพี่น้อง เป็นต้นเป็นต้นเลย บางอันก็เสาเก่านะ แต่หัวคันไดนี่ยัง 50 ปีอยู่ หัวคันไดเก่าไปยัง โอ้ย นี่คือเทิงเถียง ป๊อด ยังบ่ได้กวาดได้ถูเด้อพี่น้อง อันนี้คือบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ เป็นนะพี่น้อง เป็นตาอยู่อยู่บ่พี่น้อง เป็นตาอยู่กว่าเก่าอยู่เนาะพี่น้อง มันบ่มีขี้มอด ก็รับเม็ดกับปลาเลย ฮ้อนแดดเด้ ฮ้อนแฮงพี่น้อง หาไล่เอางัวก่อนพี่น้อง นี่เด้นี่ ลวดเขยลาวเฮ็ดอ้อมงัวไว้ ถ้าไปจับมันช็อตเลยพี่น้อง มีไฟ มันมีไฟอยู่นี่ งัวก็จะอยู่ทางใด ไปหางัวใส่สะโบนี่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ทางใดน้องัว อยู่ลุ่มพี่น้อง อยู่ลุ่มพู้น พู้น สะโบก็มาไล่เอางัว ค่ำแล้วพี่น้อง เผื่อเมืออยู่เฮ็ดกิน อาบน้ำให้พ่ออีก พอดีมืด คอก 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 งัวก็มีแต่โตอ้วนได้พี่น้อง ยามมันอิ่มเนี่ย เพิ่นย้าน เพิ่นย้าน เพิ่นบ่มีทางไป ไป พากันเมือ คอก คอก เฮ้ย เข้าไป เมือ พู้น เข้าไปนำหมู่พู้น ไป เมือคอก เมือหลักเด้อ คอกเด้อ มาปลดไฟออกก่อนพี่น้อง คอกเด้อ คอกเด้อ จำปาเด้อ คอกเด้อ คอก คอก เอาให้เข้าคอก พากันไปหยังอัน เบิ่ง บ่จักคอกบ่ คอก เบิ่ง บ่จักคอกบ่ เสียสิฟาดจักบาดเบิ่ง คอก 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 แบ่งเลี้ยงอยู่บ้านแน่พี่น้อง งัวก็ขายนำแน่ ก็เลยเหลือบ่หลายปานใด คอก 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 ฮ้อนเด้ เอา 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 หนีกันอึกกระทึกบาด เข้าไปลูก เข้าไป ตีก้นหน่อยๆ มันสิ หน้าเถียงเก่าพี่น้อง ยังดีเบิดปวกตัวหนึ่งก็บ่มี เดี๋ยวผูกงัวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้พี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ สาวโบแน่เด้อจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำบายดี